สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนกันยายน พศ 2565 นะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกกล่าวหรือเตือนอะไรคุณบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะว่าท่านจะบอกอะไรบ้างนะคะ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านไหนไปในด้านที่ดี หรือว่าเราต้องปรับปรุงแก้ไขในด้านไหนบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกกล่าวว่า ถ้าเกิดอยากเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะคะ หรือการทำงาน หรือมีโปรเจกต์อะไรที่จะเดินทาง หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวหรือคู่ครอง มีโอกาสประสบความสำเร็จในเดือนนี้หรือจะได้เดินทางนะคะ โดยเฉพาะบางคนเตรียมไว้อาจจะไม่ได้ไปรอบแรกแต่รอบนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณที่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะสำหรับที่หมอบอกเนาะและบางคู่บางกรณีนะคะ มีโอกาสสำหรับคนที่เลิกลาหรือหย่าร้างกันไปแล้ว มีโอกาสคนรักเก่าวนกลับมาในเดือนนี้ หรือมีการพูดคุยนะคะ หรือว่าไปในทิศทางที่ดี หรือว่าเราพร้อมจะ support ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาจจะเป็นด้านธุรกิจ หรือด้านอะไรที่เรายังลงทุนร่วมกัน หรือต้องใช้เงินใช้แรงงาน หรือว่าใช้คำพูดคำเจรจากันอยู่ในเดือนนี้จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ คนรักเก่าเจ้าหนี้เก่าๆหรือว่า เพื่อนโปรเจกต์งานเก่าๆอะไรที่เรายังทำไม่สำเร็จจะวนกลับมาแล้วทำให้เราทำประสบความสำเร็จในด้านนี้เนาะในเดือนนี้ในไพ่ขึ้นมาว่า อะไรเก่าๆสิ่งเก่าๆทุกอย่างลูกหนี้อะไรเงี้ยจะอาจจะใช้หนี้คืนหนี้ในงวดนี้เดือนนี้ก็ได้ที่หมอบอก ระวังบางครั้งการมีปากมีเสียงหรือทะเลาะวิวาทกับบุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างเด่นระวังความอารมณ์ร้อนใจร้อนของคนที่เกิดวันจันทร์นิดนึงนะคะ ทำอะไรให้มี กาลเทศะย้ำคิดย้ำทำพูดในสิ่งที่สมควรจะพูดที่หมอบอกเนาะระวังนิดนึงการมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทกับคนในบ้านนะคะ ในด้านของคนรักคู่ครองคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในไพ่ขึ้นมาว่าช่วยเหลือดูแล support กันในด้านดี หรือมีการวางแผนอยากเก็บหอมรอมริบจะสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านในเดือนนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะซื้อรถใหม่ก็ได้ อาจจะได้รถป้ายแดงนะคะ ในเดือนนี้เนาะมีโอกาสประสบความสำเร็จบางอย่างที่มันคาราคาซังอยู่ในบางบทนะคะ ที่หมอบอกอาจจะมีการเคลียร์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จมากขึ้น ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ก็ตามเนาะ อาจจะมีการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ จะเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินนะฉับพลันลักษณะประมาณนี้ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ เกี่ยวข้องกับกระดูกสายตาหรือบางคนบางกรณีต้องผ่าตาก็ได้ในไพ่ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับต้อก็ได้เนาะทุกอย่างที่หมอบอกนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะในไพ่ขึ้นมาเตือนก็คงจะมีประมาณแค่นี้สิ่งที่หมอบอกทำอะไรใจเย็นคิดก่อนพูดเสมอ อย่าวู่วาม อย่าใช้อารมณ์หนัก อะไรที่หนักนิดเบาหน่อยก็ควรอภัยให้กันนะคะ และสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหมั่นทำบุญนะคะ เกี่ยวกับการทำบุญก็คือถวายปัจจัยเนาะที่หมอบอกอาจจะเป็นเงินสัก199 บาทหรือ200 บาทก็ได้ค่ะ ถวายในการชำระหนี้สงฆ์นะคะ คนที่มีหนี้มีภาระหนี้สินจะได้หมดหนี้หมดสินหรือปลดหนี้หมดสินได้ บางกรณีบางครั้งที่ไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณจะขอพรอย่างใดอย่างหนึ่ง เราควรปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมเช่นกันนะคะหมั่นสวดบทของท่านเป็นประจำและเราบวกกับการขยันทำความดีด้วยความร่ำรวยก็จะเข้ามาหาคุณหรือปลดหนี้หมดสินเช่นกันสิ่งที่หมอบอก คนที่ค้าขายด้านออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จมีความ เป็นผู้นำสูงในไพ่ขึ้นมาว่าพูดอะไรคิดอะไรทำอะไรจะประสบความสำเร็จตามโปรเจกต์ที่ตั้งไว้นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอหมอนิ่มฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยบุญรักษาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ